คนหาสรรหาแต่หี แต่ไม่เข้าใจ
มึงชอบมึงคงไม่ชอบใช่ไหมแล้วพวกนี้ ไม่ชักว่าวนะเฮียน้ำแตกไหมเฮียเอา
เฮียนจริงๆ ตายกูตายแล้ว
ไอ้ไอ้สัตว์ มึงโรคจิตแล้วไอ้หน้าหี แม่ไอ้เหี้ย
ครวยยาวใหญ่ชอบมาก ไอ้เฮีย
ท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไร
หีหอมหีอร่อยหีอร่อยมากเลย
พ่อมึงตายสัตว์กูจะทำยังไงไอ้หน้าหี
ดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หี
สั่งข้าวหน่อยเอากะเพราไก่เอากะเพราไก่เอาเป็ดเป็ดเอาเป็ดเผ็ดไม่ใส่ข้างหลังไม่ใส่พริกสั่งข้าวหน่อย
ยาคุมข้างหลังกล่องเท่าไหร่ไอ้สัตว์
เอากะเพราไก่ข้าวผัดไม่ใส่ข้าวไม่ใส่จะเป็น
ลุงขายน้ำที่สนามหลวงไหมครับ
ข้าว
ลุงขายน้ำที่สนามหลวงไหมครับ
เอาเป็ดเผ็ดแดกกะเพราไก่ใส่นอนไม่โป้งเลยสัตว์
มีอะไรมาเล่าให้ฟังว่ะพวกมึงจะฟังกันว่าตอนนั้นสมัยเรียนช่างไอ้เหี้ยกูก็ต้องแบบว่าเออพวกมึงจะด่ากูเหี้ยปะวะถ้ากูเคยแบบชักว่าวข้างห้องน้ำข้างนอกเลยนะไอ้ สัตว์ก็เหี้ยอะไรเหี้ยฮาว่ะปล่อยไอ้คนสปอนเซอร์เติมเลยเหี้ยแม่งเจ็ดแปดแปดกองแบบดวงใหญ่ๆกูลองมาหมดแล้วไอ้เหี้ยพวกจำบาจำบาแบบญาติญาติเหี้ยไม่ไม่ได้เย็ดนะเว้ยแต่ประมาณว่าลูกไหลลมเล้าอะไรเงี้ยของกูมันเป็นลูกพี่ลูกน้องเว้ย เหี้ยแบบ แบบคนเหนือไอ้สัตว์มึงต้องเข้าใจเหี้ยแบบมันชวนไปแบบ ไอ้เหี้ยแบบกูไปบ้านเขาแล้วไปเยี่ยมญาติแล้วแบบทีนี้เขาชวนกูเข้าห้องเขาไว้บอกมานอนชักว่าวไอ้เหี้ยกูก็ไปนอนเล่นกับเขาเว้ยสักพักมันเอามือมาล้วงควยกูเขาเว้ยสักพักเขาบอกขึ้นมานอนบนเตียงได้กูก็ขึ้นไปแต่ทีนี้แม่งเอามือมากอดกูเว้ยเหี้ยเหี้ยกูก็ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นกูยังไม่ภาษีภาษาเลยสัตว์สักพักเอามือลูบเข้ามาในเสื้อข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
He's a kid and he wants to have fun.
But when you need a superhero, he gets the job done.
With a device that he wears on his arm,
He can change his shape and save the world from When trouble's taking place,
He gets right in its face.
When lives are on the line,
It's hero time. แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป อุปกรณ์ที่จะสวมที่ข้อมือ ต้องเข้ากับไกลให้ไกล
เวลาวายร้ายบุกมา
ต้องเข้า
喵喵叫，喵喵喵，
喵
喵。
ว่ายังไง สวัสดี